สวัสดีครับ ผมนายถาวร บุญศรีนายอำเภอหนองหงส์ครับสำหรับพื้นที่บ้านพักของนายอำเภอหนองหงส์นะครับ ก็ได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาสู่การปฏิบัตินะครับ ในการปลูกพืชผักสวนครัว ก็ได้ใช้วัสดุที่มีอยู่รอบบ้านพักของนายอำเภอหนองหงส์นะครับ มาประยุกต์ใช้ในการปลูกผักนะครับ โดยเฉพาะ ใบไม้นะครับ เราเอามาผสมกับ มูลสัตว์นะครับ ในการปลูกผักเป็นวัสดุหลักเลยนะครับ ซึ่งพื้นที่บ้านพักของนายอำเภอหนองหงส์ก็จะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ เราก็ได้ประยุกต์ใช้นะครับทำแปลงผักบนพื้นที่คอนกรีต โดยใช้วัสดุหลักก็คือใบไม้ในการปลูก เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วิธีการปลูกผักของนายอำเภอหนองหงส์กันครับ
นะครับเทคนิคที่นายอำเภออินดี้ใช้กันเลยครับนี่นายอำเภออินดี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการปลูกผักกินเองแบบง่ายๆเลยนะครับนายอำเภออินดี้เคย บอกเทคนิควิธีไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ ตอนนั้นเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับเราก็จะเจอแบบเทคนิควิธีใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆนะอะไรก็ตามนะที่พวกเราทำกันนะแล้วทำแบบทำบ่อยๆอ่ะ เราก็จะค้นพบวิธีใหม่ๆไปเรื่อยๆคลิปเรียวก็เหมือนกันนะครับการทำวิดีโอก็เหมือนกันนะครับคลิปเรียวเนี่ยถ้าเราทำแบบบ่อยๆเราก็จะ ค้นพบวิธีใหม่ๆไปเรื่อยๆนะในการทำคลิปของเราอ่ะ เนี่ยวันนี้ก็ จะมาบอกว่า นี่อย่างผักคะน้าเนี่ยนะครับ ผักคะน้าเนี่ย พอเราตัดกินนะครับ ก็เมื่อก่อนก็มีแต่แบบถอนต้นไปเลยนะ <laughs> นายอำเภออินดี้ถอนต้นไปเลย แต่ มาทดลองตัดดูว่าตัดขนาดนี้นะ เนี่ยตัดเนี้ยตัดอย่างนี้ เขาก็จะแตกมานะครับเนี่ย เขาก็จะแตกมา เนี่ย ตัด ครึ่งเลย ตัดครึ่งปุ๊บเขาก็แตกใหม่เนี่ย นี่เป็นต้นที่ตัดไปแล้วนะครับเนี่ยนี่ก็เขาก็แตกขึ้นมาใหม่งามมากเลย จะให้ดู นี่คือต้นที่ตัดไปแล้วนะตัดแบบเมื่อกี้เนี่ยตอมัน ตัดครึ่งแล้วแตกออกมาแบบจากต้นเดียวได้สองต้นอ่ะงามมากๆเลย นี่นายอำเภออินดี้แบบปลูกแบบอินทรีย์ด้วยเขาปลูกแบบอินทรีย์แบบเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติสังเกตนะ เห็นไหมรากออกมาแล้วก็ ลงมากินปุ๋ยข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี้ย นายอำเภออินดี้แบบหมักปุ๋ยแบบเอาใบไม้วางชั้นแรกแล้วก็เอาขี้วัววางทับ นะครับแล้วก็เอาใบไม้วางทับแล้วก็ขี้วัววางทับสลับกันเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็เอา ผักที่เราปลูกเนี่ยนะครับมาวางทับลงไปนะครับ เรา การทำปุ๋ยหมักแบบนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ มันจะต้องใช้ น้ำ ขี้วัวแล้วก็ใบไม้3สิ่งนี้แล้วก็อากาศ มาช่วย ในการย่อยสลายใบไม้ พอ เราลดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ใช้วิธีการแบบลดผัก พอลดผักปุ๊บน้ำที่เกิดจากการลดผักเนี่ยมันก็จะลงไปข้างล่างเนี่ยมันก็จะย่อยสลายพวกใบไม้พวกขี้วัวกลายเป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งแล้วประโยชน์ที่ได้อีกชั้นหนึ่งก็คือผักที่เราปลูกในกระถางเนี่ยเห็นไหม รากมันก็จะแทงลงมาข้างล่างกระถางเพื่อที่จะมากินปุ๋ยข้างล่างเราได้ผักงามด้วยได้ปุ๋ยใช้ด้วย ผักมันก็จะงาม สองเท่าเลยนะงามเป็นสองเท่าเลย แล้วนี่ ผักเคล อุ้ย รากขาด อุ้ยรากขาดเลยทุกคน ดู ผักเคลรากมันออกเยอะมากเนี่ยมันลงมากินปุ๋ย เนี่ย ผักเคลรากออกจากกระถางนะ ลงมากินปุ๋ย นี่ ผักเคลเนี่ยต้นมันแบบโตมากๆเลยนะต้นมันเราไปเรื่อยๆเนี่ยต้นมันจะโตไปกว่านี้เยอะๆเยอะมากเลย ผักเคลเนี่ยวิธีการเก็บมันก็คือ เก็บจากใบข้างล่างลงมานี่เก็บกินเก็บใบล่างกินไปเรื่อยๆอย่าไปตัดนะตัดแล้วเสร็จเลย ต้องเก็บจากใบล่างกินเรื่อยๆต้นมันก็จะโตไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีผักกินแบบปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับผักเคลเนี่ย
กรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รัก